ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะไปทำอะไรกันดี วันนี้น้องชิบะก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า แอบขอว่า แอบกำแพงสีทุกคนถึงแม้จะไม่ชื่อก็ตามเราจำชื่อ map ไม่ได้แล้ว วิธีเราเล่นก็คือ เราต้องแอบเจ้าขี้ก้างแมนนี้ให้ได้ วิธีแอบก็คือ ถ้าเราแอบตรงสีที่ถูกต้องแล้วเขาหาไม่เจอ ถ้าเราแอบสีผิดแล้ว เขาจะเจอเรา แต่ถ้าเราไม่มีสีเขาจะเจอเราเหมือนกัน ก็คือเราต้องออกจากที่นี่ด้วยการเก็บแปรงให้ครบ 13 ชิ้น ว้ายมาแล้ว ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือมันมาทุกคน โอเค ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมค่ะทุกคนเพราะเสียงพัดลม เพราะว่าร้อนมากโคตรร้อนเลยทุกคนจะได้ยินเสียงพัดลม โอเคทุกคน แต่ว่าตอนนี้ เจอแล้วประตูโอเคตรงนั้นประตูสาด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  สาดปักปักโอเคได้แล้ว เอาในนี้มีไขควงเหรอโอเค มีไขควงรอบินไปหาผัวก่อนรอหายไปไหนไม่รู้อะหายไปไหนอะ เอ้าเร็วมาดิเร็วมาเร็วมา โอ้ my god โอ้ my god โอเคว้าย ตายทุกคนเราตายเลยอ่ะ โอเคเรากลับไปใหม่ก็ได้ โอเคหยิบมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น นี่ โอเค เข้ามาซามาซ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 า คนในนี้มีอะไรนะมีไขควงแล้วก็มีสี เอาเข้าไปเก็บสีไม่ได้อ่ะมันเข้าไปเก็บสีไม่ได้ทุกคนมันคืออะไรอ่ะมันมีอะไรมากั้นเนาะ เนี่ย เราใช้ไขอ๋อเราใช้ค้อนทำไมใช้ค้อนใช้ค้อนทุบแตกไม่ได้หรอ โอเคตอนนี้เราไม่มีสีใช้แล้วเราก็ต้องอยู่อย่างระมัดระวังในนี้เข้ามาก็มีแปรงให้เราอีกหนึ่งโอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินหาที่เอาไว้ไขควงก่อนครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ว่าหาระหว่างทางผ่านมาคือไม่เจอเลยอ่ะไม่เจอที่ไขควงเลย โอเคทุกคนตอนนี้เข้ามาตรงนี้ก่อน เฮ้ยเราว่าตรงนี้ ไม่มีเลยอ่ะ เอาไงเราไม่กล้าออกไปเพราะว่าเห็นไหมมันมีวิ่งตลอดเลยอ่ะคือมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ออกไปได้ยังโอเค ยังไม่ไปอีกเหรอ ยังไม่ไปอีกเหรอ ตามมาเร็วเร็วเร็วตามมา โอเค ตอนนี้ที่นี่คือที่ออกประตูทุกคน เริ่มแล้วเข้าไป ตามเร็วตามมาเร็วตามมาตามเขาเอาเสือมาจากไหนอะ แต่ว่าต้องตามเขาไปดีกว่า หาไม่เจอเลยทุกคนนี่ผ่านมาไม่เจอที่ไหนนะ เอาไม่เจอเลยอะ นี่ก็ที่เปิดประตูสีส้ม ไม่มีเลยมันไม่มีให้เราเลยครับทุกคน มันว้ายมันมาว้ายตายเราตายทุกคน แต่ว่าบินไปหาผัวรอดโอเคทุกคน โอเค เราขอตัดภาพไปตอนที่เราเจอที่เปิดประตูไขควงนะทุกคน ไปกันเลย ตอนนี้เราก็เจอที่เปิดประตูไขควงแล้วก็เปิดเรียบร้อยค่ะทุกคนเข้าไปประตู เข้าไป ในนี้มืดมากๆไอ้ในนี้มีแต่ขาวดำแล้วก็มีที่เปิดประตูสีฟ้าเราได้ถังสีส้มมาแล้วก็แปลงสีทุกคน เอ้ย ถังสีส้มเอาไปเปิดประตูที่ไหนนะจำไม่ได้แล้วอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราลองวนหาไปเรื่อยๆทุกคนเราจำไม่ได้เหมือนกันอยู่ไหน โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาใน safe zone ก่อน โอเคเราบินไปหาผัวก่อน มันไม่มีเลยแถวเนี้ย นี่ก็เจอแต่ที่เปิดประตูสีเหลืองเนี่ย ไอ้ทางไหนนะ ไม่มีอ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาพอดีแต่เราแอบอยู่ทุกคนมันเลยเราก็เลยมันเลยไม่เห็นเราแต่ว่าต้องมาจากทางที่มันเดินมาแน่นอนเลย ใช่แล้วว่าใช่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เราว่าทางนี้เราว่าทางนี้ อันนี้ก็เปิดประตูมันเปิดทางออกนี่หว่า ไหนเนี่ยหาไม่เจอ ไอ้ก็นี่ก็ที่เปิดประตูสีฟ้าไอ้สีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ว้ายมา อุ้ยดูตรงนี้มีที่แอบอยู่ แอบทัน <coughs> ไม่มีอ่ะ ว่าซ่องนี้หรือเปล่า
ไม่มีนะ ไปเอาที่ไหนดีอะ
นานมากเลยนะเนี่ย เราว่าต้องรอหาไปเรื่อย มันมาพอดีเลยโอ้โห โอเคทุกคนต้องรอเจอไปเรื่อยทุกคน รอกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เจอประตูเรียบร้อยทุกคนเดินทางกันนานมากเข้าไปปุ๊บ โอเค เข้าไปแล้วเอ้ยมีประตูให้โดดออบบี้โอ้ว้าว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  โอ้โหดูจากออบบี้นี้แล้วน่าจะยากพอควรเลย น้องแต่น้องดีที่เรามาจากกับปรมาจารย์ด้านทางออบบี้ค่ะทุกคน โอเคตกแล้วตกแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหน ตกไปเรื่อยๆทุกคนตกไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึง ตะแปรงก็เล็กเกิน แปรงสีเล็กมากเลยอ่ะ ไม่มีตกไปเรื่อยตกอีกละ ตกไปเรื่อยตกไป โดดไป โดดไปเอ้ยจะเฮ้ยโดดได้ ตกโอ้แต่เมื่อกี้ถึงครึ่งทางแล้วเชียว แต่ไม่รู้ว่าเรียกครึ่งทางหรือเปล่า เออ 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 ได้ไม่โดดขึ้นอ่ะโอเคทุกคนเนาะน่าจะยากพอสมควรขอตัดภาพไปตอนที่ได้สีเขียวครับทุกคน1 2 3ตัดเลย ตอนนี้ก็ได้สีเขียวเรียบร้อยทุกคนโดดโคตรนานอ่ะโดดเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ โดดยากมากในโทรศัพท์นะเครื่องเราคือโดดยากมาก โอเค come back come back โอ้ยอย่าตายนะถ้าตายคือจะร้องไห้อ่ะ โดดโคตรยากเลย อุ้ยโหตายต่อหน้าเลยโหอย่าตายดีนะเอาไม่ที่ตายเขาตายแทน ทุกคนไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้เดินผ่านประตูเขียวเลยนะ โอ้ไม่เจอเลยอ่ะ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่หรอมั้ง ทางนี้ไม่มีอ่ะ โอเครีบรีบตามมาแอบแอบดูซ่อนเล็กๆก่อน ไม่มี เออ มันไม่อยู่เลย เราว่าเราไปทางนั้นต่อ ปึ๊บโอเค แล้วก็ทางนั้นต่อ เฮ้ยทุกคนทางนี้มีแปลงไปเก็บแปลงก่อนว้ายมาตอนนี้วะเนี่ย มาตอนนี้ ทุกคนเราตายอ่ะ ทุกคนเราตาย ไม่น่าโลกมากเลยต้องไปโดดใหม่ โอเคทุกคนเราต้องไปโดดใหม่ แล้วเราควรไปโดดใหม่แล้วไปโดดใหม่เลย โอเคนะทุกคนตอนนี้ไม่ถึงแล้วทุกคนเฮ้ยแล้วเข้าไปก่อนเดี๋ยวมันมา ตอนนี้ก็น่าจะ step เดิมเลยคือโดดนาน เราขอเร่ง speed ละกัน อันนี้คูณ4ของทุกคนเร่ง speed เลย โอเคทุกคนโดดยากมากเลย พอเลิก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ทุกคน แค่นี้นะ บ๊ายบาย กดดิ่งๆด้วย พอแล้วไม่ต่อ EP 2